Good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับ Trick Number 6 หรือเคล็ดลับที่ 6 ค่ะ ผอมเพรียวอย่างมีสุขภาพ เริ่มต้นที่สารพฤกษเคมี ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหานะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยมาฟังก่อนว่าคำว่าพฤกษเคมีเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวหรือยากอย่างที่คิดเลย มันคืออะไรกันแน่ สารพฤกษเคมีหรือไฟโตนิวเทรียนต์ในภาษาทางการอาจจะเรียกว่าไฟโตเคมีคอลก็ได้นะคะ สารเหล่านี้นะคะ จะพบเฉพาะที่อยู่ในพืชนะคะ และก็ทำให้พืชผักชนิดนั้นๆ มีสี มีกลิ่น หรือมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ สารพฤกษเคมีเหล่านี้นะคะ หลายชนิดมีฤทธิ์ต่อต้านหรือป้องกันโรค โดยโรคสำคัญนะคะ ที่มักจะกล่าวกันว่าสารกลุ่มนี้ช่วยป้องกันได้ก็คือโรคมะเร็งนั่นเองค่ะ กลไกการทำงานของสารพฤกษเคมีเมื่อเข้าสู่ร่างกาย อาจเป็นไปได้โดยการช่วยให้เอนไซม์บางกลุ่มในตัวเรานะที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้น เอนไซม์บางชนิดทำหน้าที่ทำลายสารก่อมะเร็งที่เข้าสู่ร่างกายค่ะ มีผลทำให้สารก่อมะเร็งเนี่ยมันหมดฤทธิ์ ซึ่งปัจจุบันพบสารพฤกษเคมีแล้วมากกว่า 15,000 ชนิดค่ะ ถ้าเรานะคะดูแลตัวเองควบคุมน้ำหนักจนน้ำหนักเนี่ยเริ่มลงแล้ว แต่กลับมีปัญหาผิวพรรณนะคะ ร่างกายเนี่ยอาจจะดูซูบซีด ผิวดูไม่มีเลือดฝาดอะค่ะ ดูไร้เรี่ยวแรง ผอมแห้งแรงน้อย อย่างนี้ก็ไม่เรียกว่าเป็นการลดน้ำหนักที่ประสบความสำเร็จนะคะ คนที่ลดน้ำหนักแล้วดูสมส่วน ต้องมีสุขภาพแล้วก็มีผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง ดูสวยจากภายนอกและก็ภายใน อย่างนั้นถึงจะเรียกว่าถูกต้องค่ะ ดังนั้นแล้ว การที่เราทานสารพฤกษเคมี หรือจะเรียกได้ว่าทานผักหลากสีให้ได้ทุกวันเนี่ย ก็จะเป็นคำตอบของเรื่องนี้ค่ะ โดยผักที่อุดมไปด้วยสารพฤกษเคมีนะคะ มีคุณสมบัติยับยั้งอนุมูลอิสระที่ทำลายเซลล์ภายในร่างกายอีกด้วยค่ะ แล้วก็ยังเสริมภูมิต้านทานในโรคต่างๆให้เราด้วย อันที่คนส่วนใหญ่มักจะได้ยินจากโฆษณาบ่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น ไลโคปีนค่ะ ตัวไลโคปีนจะอยู่ในมะเขือเทศ อีกตัวหนึ่งเราได้ยินบ่อยมากคือเบต้าแคโรทีน อันนี้จะอยู่ในแครอท ทุกคนน่าจะพอสังเกตได้แล้วว่าไลโคปีนเนี่ยมักจะอยู่ในพืชพันธุ์ที่เป็นสีแดงแน่เลย แล้วก็เบต้าแคโรทีนเนี่ยก็น่าจะอยู่ในพืชผักที่เป็นสีส้มใช่ไหมคะ จริงๆแล้วยังมีสารพฤกษเคมีอีกมากมายหลากหลายสีเลยค่ะ ที่อยู่ในผัก เดี๋ยวเบลจะยกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะคะว่าในสีสัน7สีมณี7แสงเนี่ยจะมีตัวอย่างพืชผักอะไรให้เราบ้างนะคะ เดี๋ยวเบลจะอ่านตัวอย่างของในหนังสือก่อน ซึ่งบอกก่อนว่ามันจะมีพืชพันธุ์บางอย่างค่ะ ที่ประเทศเราเนี่ยอาจจะหายาก และเบลก็ได้ไปทำการหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้ ที่มันจะดูอิงกับประเทศเรามากหน่อย เป็นพืชผักที่เราคุ้นหูหน่อยนะคะเดี๋ยวดูของในหนังสือก่อนค่ะ สีแดงนะคะ มะเขือเทศ พริกหวานแดง แตงโม สตรอเบอรี่ สีเหลือง ฟักทอง ข้าวโพด ส้ม มะละกอ สับปะรด สีเขียว ผักป่วยเล้ง มะระ ผักโมโรเฮยะ บรอกโคลี พริกหวาน ใบชิโซะ ถั่วแระ สีขาว หอมหัวใหญ่ ดอกกะหล่ำ กระเทียม มันนากาอิโมะ หัวไชเท้า เห็ดเข็มทอง เห็ดเทมนิป สีม่วง กะหล่ำม่วง หอมแขก มะเขือม่วง มันม่วง องุ่น บลูเบอร์รี่ สีน้ำตาล รากโกโบ เห็ดหอม เห็ดชิเมจิ ถั่วแอลมอนด์ นัตโตะ สีดำ ถั่วดำ หัวบุก งาดำ สาหร่ายวากาเมะ สาหร่ายคอมบุ สาหร่ายโมซึคุ ลูกพรุน ลูกเกด มาดูตัวอย่าง7สีมณี7แสงของบ้านเรากันบ้างนะคะ สีเขียวนะคะ บรอกโคลี คะน้า ผักชี บวบ หน่อไม้ฝรั่ง กุยช่าย ผักบุ้ง ผักโขม ผักป่วยเล้ง แตงกวา ถั่วลันเตานะคะ โดยสีเขียวเนี่ยจะเกิดจากสารคลอโรฟิลล์ค่ะ ยังมีแร่ธาตุอื่นๆอีกหลายชนิดเลย เช่น ซีแซนทีน ธาตุเหล็ก แคลเซียม วิตามิน B2 ที่ช่วยในการเผาผลาญอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเพิ่มขึ้น ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคนะคะ และก็เร่งกำจัดสารก่อมะเร็งค่ะ สีน้ำเงินหรือม่วง ได้แก่หัวบีด กะหล่ำปลีม่วง หอมแดง ดอกอัญชัน เผือก มะเขือม่วงค่ะ ในกลุ่มนี้นะคะมีสารแอนโทไซยานิน ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์และดวงตา และช่วยลดความเสี่ยงจากโรคหัวใจอัมพาตค่ะ สีส้มและเหลือง ได้แก่แครอท ฟักทอง อุดมไปด้วยสารเบต้าแคโรทีนและฟลาโวนอยด์ มีบทบาทช่วยให้มองเห็นในที่มืดได้ดียิ่งขึ้น ลดความเสื่อมของเซลล์ลูกตา ลดความเสี่ยงต่อการเป็นต้อกระจก และช่วยป้องกันผิวที่เกิดจากการอันตรายของรังสีอัลตราไวโอเลตที่มากับแสงแดดได้ค่ะ ช่วยเรื่องผิวนั่นเอง สีแดงนะคะ ก็มะเขือเทศ พริกแดง แตงโม กระเจี๊ยบแดง หัวบีทรูท จะมีสารไลโคพีนนะคะ และแคปไซซินค่ะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดีเลย ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกายนะคะ โดยเฉพาะเซลล์ผิวหนังค่ะ และช่วยลดปริมาณไขมันตัวร้ายในเลือด ช่วยป้องกันการเกิดลิ่มเลือด ช่วยลดการเจ็บป่วย และก็เพิ่มการเผาผลาญไขมันค่ะ สารสีขาวหรือสีน้ำตาลนะคะ ได้แก่กระเทียม ซาลารี่หรือขึ้นช่ายฝรั่ง หอมหัวใหญ่ เห็ด ขิง ข่า ลูกเดือย งาขาว กลุ่มนี้นะคะมีสารอัลลิซิน มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ลดการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งและเนื้องอกค่ะ ช่วยกระตุ้นเอนไซม์ในการทำลายพิษ ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด และก็ยับยั้งการเจริญเติบโตของพวกเชื้อจุลินทรีย์ด้วยค่ะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เว็บ lovefit.com นะคะ โดยทางเว็บ lovefit.com นะคะ ก็ได้นำข้อมูลมาจากกองโภชนาการ กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุขนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำว่าผอมเพรียวอย่างมีสุขภาพดี เริ่มต้นที่สารพฤกษเคมี มันไม่ต้องจำอะไรเลยนะคะ ทุกคนนึกแค่ว่าเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง เจ็ดสีมณีเจ็ดแสง แค่นั้นเลยค่ะ คือกินให้มันหลากหลายสีสันในทุกๆมื้ออาหารของเรา อาจจะไม่ต้องครบ7สีก็ได้ แต่ให้มันสลับสลับหมุนเวียนกันให้มันมีหลากสี จำแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เราก็จะได้รับสารที่มันมีประโยชน์กับตัวเรา ที่ช่วยดูแลสุขภาพเราเนี่ย สลับเปลี่ยนหมุนเวียนไปตามธรรมชาติเลย กินของธรรมชาตินะคะ โดยคุณหมอนะคะ เขาขอเน้นเพิ่มอีกตัวหนึ่งค่ะ อีกตัวหนึ่งเลยที่เรียกว่าราชาแห่งผักนะคะ นั่นก็คือบรอกโคลีนั่นเองค่ะ บรอกโคลีนะคะ มีสารพฤกษเคมีกว่า 200 ชนิดในตัวมันเอง ก็นี่แหละเขาถึงเรียกว่าราชาแห่งผักค่ะ นำมาแบ่งออกเป็นดอกย่อยๆนะคะ ลวกให้สุก เก็บไว้ในภาชนะที่ปิดสนิท ทำน้ำผักในตอนเช้าก็ได้ หรือนำมาประกอบอาหารกินในมื้อกลางวัน คือกินแกล้มในมื้อกลางวันก็ได้นะคะ และอาจจะกินบรอกโคลีเนี่ยเป็นตัวเอกในมื้อเย็นหรือกินเยอะหน่อยนะคะ เป็นอาหารหลักๆ เป็นอันที่เยอะที่สุดเลยสำหรับมื้อเย็นก็ได้ค่ะ ถ้าให้ดีคุณหมอเขียนว่าควรรับประทานไปเลยทุกวันค่ะ ส่วนตัวเบลนะคะ ช่วงที่เบลวัยรุ่นแล้วก็มีสิวแบบเต็มหน้าไม่มีช่องว่างเลย เบลก็เคยอ่านเจอเรื่องเจ้าบรอกโคลีเนี่ยแหละค่ะว่ามันดีมันมีสารหลายอย่างที่อยู่ในตัวมัน เบลก็จะใช้วิธีนี้ค่ะแบบไทยบ้านเลย ก็คือไปซื้อบรอกโคลีมานะคะ ไม่ลวกก็นึ่งนะคะ จนมันนิ่ม และเบลก็ราดกินกับน้ำจิ้มสุกี้เลยค่ะ เพราะบางทีน้ำสลัดตอนนั้นเนี่ยมันรู้สึกว่ารสชาติมันแบบไม่จัดจ้านเนาะ ตอนนั้นยังกินรสจัดอยู่ ก็ขอเป็นพวกน้ำจิ้มสุกี้ดีกว่าค่ะ ชอบยี่ห้อไหนเราก็ซื้อยี่ห้อนั้นมาเลยค่ะ แล้วก็จิ้มกินจิ้มกินนะคะ จะกินข้าวตอนเย็นเนี่ยน้อยมาก ตอนนั้นไม่ได้จะไดเอท แต่ว่าอ่านหนังสือมาว่าบรอกโคลีเนี่ยมันช่วยเรื่องผิวค่ะ คือรู้แบบตื้นๆแค่นี้เลยแล้วเราก็ทำตาม ซึ่งเบลบอกเลยนะว่ามันช่วยได้จริงค่ะ คือจากที่เบลเป็นคนแบบสิวเยอะมาก แล้วก็แบบหน้ามันมาก รู้สึกว่าผิวมันอักเสบน้อยลง คือรู้สึกว่ารอยแดงต่างๆมันน้อยลงนะคะ แล้วก็มันช่วยให้เหมือนกับน้ำมันบนใบหน้าเนี่ย มันลดน้อยลงอะค่ะ คือเบลไม่สามารถอธิบายไปในเชิงแลบได้ แต่เบลสังเกตจากตัวเอง เพราะว่ากินตอนเย็นไปเลยทุกวันทุกวันนะคะ อย่างเงี้ยไม่ต้องคิดอะไรมาก ลวกปั๊บก็ราดน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ หรือใครชอบเป็นน้ำสลัดรสชาติอะไร ก็มาจิ้มกินหรือราดกินนะคะ เป็นหลักไปเลย กับแก้ม กับเนื้อไก่เนื้อหมูอะไรก็ได้ค่ะ เบลก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เบลรู้สึกว่าตัวผิวแล้วก็สิวเนี่ยมันดีขึ้นมากเลยนะคะ สำหรับช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมานี้นะคะ ก็ไปติดกินอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือพริกหวานค่ะ หรือว่า bell pepper หรือใครหลายๆคนเนี่ยก็จะเรียกว่าพริกหยวก แต่จริงๆมันไม่ใช่พริกหยวกนะคะ มันคือพริกหวานค่ะ ลูกกลมๆใหญ่ๆ มักจะเห็น3สีเนาะ ก็คือมีแดง เขียว แล้วก็เหลือง โดยวิธีการกินของเบลนะคะ ง่ายมากแล้วก็ไม่เสียเวลาไม่ซับซ้อนค่ะ เบลจะซื้อมา3สีเลย แล้วก็ ล้าง หั่น ปอก เป็นแท่งๆอะค่ะ เหมือนมันฝรั่งทอดอะค่ะ ก็คือเหมือนหั่นให้มันเป็นยาวๆยาวๆนะคะ แล้วเบลก็จะใส่กล่องแบบปิดผนึกแน่นๆ แล้วก็แช่ตู้เย็นค่ะ ในมื้ออาหารต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะทานอะไรก็ตามเนี่ย เบลก็จะหยิบเจ้าพริกหวาน3สีเนี่ยออกมาสักเล็กน้อยนะคะ อาจจะทานสดเลยก็ได้ หรือว่าจะราดด้วยน้ำสลัดก็ได้ค่ะ กินเคียงกันไปเหมือนเป็นเครื่องเคียงเหมือนอาหารเกาหลีเนี่ยแหละ เป็นเครื่องเคียงไปเลยกับอาหารหลักค่ะ ถ้าวันไหนขยันหน่อยก็อาจจะเอามาย่างกับตัวน้ำมันมะกอกนะคะ แต่ก็นานๆครั้งค่ะ เบลว่าเอาที่สะดวกดีกว่า ถ้าสะดวกก็จะได้กินบ่อย ก็คือล้าง หั่นเป็นแนวยาว แล้วก็ใส่กล่องอะค่ะ แช่ตู้เย็นเลย เวลาเราจะกินกับข้าวอะไรก็หยิบออกมาสักกำนึง หรือสัก3อัน5อันค่ะ ทานคู่ไปกับอาหารในมื้อนั้นๆ ก็จะได้รับถึง3สีแล้วนะคะ เขียวเหลืองแดงได้ละ3สีค่ะ มีอีกทริคนึงที่อยากจะให้ทุกคนนำไปใช้ก็คือ งาขาวกับงาดำ เบลจะซื้อเอาไว้เลย ถ้าใครสะดวกคั่วเองก็คั่วแล้วก็เอามาทานได้นะคะ แต่เบลอะไม่ค่อยสะดวกเลยค่ะ เพราะว่าถ้าต้องเตรียมอะไรยุ่งยากบางทีเราก็จะขี้เกียจ คนเราทุกคนมันก็ต้องทำงานแล้วก็เหนื่อยกันแล้วเนาะ เอาที่ง่ายๆไว้ก่อนค่ะ มันจะมียี่ห้อในห้างที่เขาทำมาให้แล้ว คือเขาอาจจะคั่วหรืออบมาแล้วนะคะ เป็นถุงเป็นขวดก็ว่าไป อันเนี้ยพร้อมกินได้เลย แล้วก็แพคเกจจิ้งเนี่ยดีด้วย แบบเป็นซิปล็อกก็ดี แบบขวดแบบเทเลยกินได้เลยก็มีนะคะ เบลจะซื้อ2อันเนี้ยติดเอาไว้ตลอดเลยค่ะ ไม่ว่าจะกินข้าวหรือกินอะไรนะคะ ก็โรยเลยค่ะ งาดำงาขาว โรยงาดำงาขาวตลอดเลยค่ะ แค่นี้ก็ได้อีก2สีแล้วนะคะ เมื่อกี้ได้เขียว เหลือง แดง และอันนี้ก็ได้ขาว ได้ดำ ได้5สีแล้วค่ะ คือเบลคิดว่าจะกินอะไรเนี่ย อย่าให้มันซับซ้อนยุ่งยาก เอาง่ายๆเข้าว่าไว้ก่อนค่ะ ถ้าต้องเตรียมเยอะ ต้องทำเยอะ แค่ไปทำงานเนี่ยมันก็เหนื่อยแล้วนะคะ บางทีก็อยากจะพักผ่อนเนาะ เบลก็เลยคิดอะไรที่มันแบบง่ายๆไว้ก่อนนะคะ ก็เนี่ย5สีแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ ก็พริกหวานหรือว่า bell pepper ถ้าใครที่สามารถทานได้ ได้และ3สีนะคะ กินง่ายมาก ทำง่าย แล้วก็ งาขาวกับงาดำค่ะ มันจะมีที่ขายสำเร็จไว้แล้ว แบบกินได้เลยนะคะ เบลก็มักจะเอามาเทใส่ในข้าวสวยค่ะ แล้วก็คลุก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 ค่ะ จะกินกับอะไร จะกินกับอะไรก็แล้วแต่เลย ก็ได้ละอีก2สีเป็น5สีค่ะ เป็นทริคง่ายๆนะคะ ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ ไม่ต้องเตรียมยุ่งยาก กินได้จริง ง่ายสะดวกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็อย่าลืมนะคะ เวลาทานอะไร นึกถึงคำว่า7สีมณี7แสงเอาไว้ค่ะ กินให้หลายๆสีเอาไว้ก่อน เราจะได้สารที่มันมีประโยชน์ สารพฤกษเคมีที่ไปช่วยดูแลร่างกายเราตามธรรมชาติเลย ไม่แพงด้วย อย่าลืมนะคะ 7สีมณี7แสงค่ะ ผอมเพรียวอย่างมีสุขภาพ เริ่มต้นที่สารพฤกษเคมีนั่นเองค่ะ สำหรับทริคที่6เนี่ยจบแล้วนะคะ พรุ่งนี้เราจะมาต่อกันกับทริค number 7 หรือว่าเคล็ดลับที่7 ซึ่งก็คือแค่เติมธัญพืชลงในข้าวขาว ก็ช่วยลดน้ำหนักแล้ว ว้าว น่าสนใจนะคะ เบลเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นในตามร้านอาหารญี่ปุ่น หรือตามร็อกของเกาหลีเนี่ย แม่บ้านเกาหลีเนี่ยชอบทำมาก เดี๋ยวเราค่อยมาฟังว่าเขาทำไปทำไม ไอ้เติมธัญพืชในข้าวขาวเนี่ย มันช่วยอะไรกับเราในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดตอนถัดไปค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ทุกคนมีความสุข ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคน สวัสดีค่ะ